เลี้ยวซ้าย
ตาย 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 เนี่ย เห็ดหมู่นี่ของหล้ามักเอาไปใส่กัน บักหมากจ้ะ แม่นมันบักหมากมัน ถ่ายอีหยังน่ะ อันนั้นแต่น้ำเด็กเล่นน่ะ แต่น้ำเด็กเล่น นักเล่น ขึ้นสะพาน เดือนหน้าสิ ขึ้นสะพาน อู้ สะพานไปทางพุ่น ขึ้นสะพานไปไหนแม่ อู้ โคตรอู้อะ อู้ มีคนเห็ด เห็ดเปียก อู้ ก็เป็นต่างหากเหรอ คนนี้ ไอ้ภูมิเฮ็ดหลัง
อย่าเฮ็ดน้องสูง อย่าเฮ็ดน้องสูง
ไอ้ภูมิมันเฮ็ดหลับเดินเลยอะ